อ่าครับ อ่าตอนนี้เป็นฟลอริด้าการ์นะครับ ก็เขากินอาหารเม็ดเป็นประจำครับ อันนี้ ผมก็ทำมือลอกเขาแกล้งเล่นนะเขาเลยอยู่บนผิวน้ำ นะครับ สวยครับ อ่านะครับ เลี้ยงดูเล่นเป็นปลาโบราณนะครับ ของทวีปอเมริกาเหนือนะครับ อ่าเนี่ย นะครับ ตัวนี้คือที่ชอบคือทรงเขาจะสั้นๆหน่อยนะฮะ จะไม่ยาวเท่าไหร่ นะครับ จะสั้นๆ ป้อมๆหน่อยดูสวยดีฮะ นะครับ เลี้ยงมาได้สามปีนะครับ โอเคฮะนี่ นะครับ ก็อยู่ตู้กรองมีออกซิเจนนะครับ ให้เขาอยู่ตัวเดียวสบายเลยมีขอนไม้ นะครับ อ่านะครับ ก็กินอาหารเม็ดนะครับ ของปลามังกรลอยนะครับ เป็นเพราะว่าเขาเป็นปลากินเนื้อนะครับ อ่า ปลาฟลอริด้าการ์นะครับ อันนี้จะไม่ไม่ดุร้ายเท่า alligator นะครับ ถ้า alligator จะตัวใหญ่ก็โหดกว่านี้นะฮะ ฟลอริด้าการ์เขาจะนิสัยค่อนข้างจะเรียบร้อย แล้วก็ เป็นมิตรนะครับ ตอนโตก็ตัวไม่ใหญ่มาก เต็มที่ก็ประมาณ สามสิบ นิ้วหรือประมาณ ตีไปก็ประมาณ ประมาณ สาม ฟุตได้ครับ เต็มที่นะ สาม ฟุตถึง สาม ฟุตกว่าๆ ไม่ไม่เกินนี้ครับ ถือว่าเป็นปลาที่น่ารัก ไม่ได้ดุร้ายมาก นะครับ ผมก็ชอบเขานะฮะ เหมือนไดโนเสาร์ดิ ปลาโบราณครับ โอเคครับ อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วยครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ